สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาทำการทดลอง อินดิเคเตอร์จากพืชนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยนะคะ ดอกอัญชันค่ะ มะนาวค่ะ และแก้วหรือขวดน้ำที่ มีลักษณะใสนะคะ วิธีการทำอันแรกก็คือว่าคุณครูจะนำดอกอัญชันนะคะ ใส่แก้วน้ำอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ไป ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ พอคุณครูใส่น้ำร้อนออกไปแล้วดอกอัญชันสีก็จะ กลายเป็นสีขาวนะคะ แล้วสี ของน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ คุณครูก็จะเท น้ำที่ได้จากการคั้นดอกอัญชันใส่แก้วนะคะ สีสันสวยงาม เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้น้ำดอกอัญชัน2แก้ว แก้วนี้คือเอาไว้เปรียบเทียบ แก้วนี้คือเราจะนำน้ำมะนาวนะคะ หรือเด็กๆจะลองใช้ ผลไม้อย่างอื่นที่มีรสชาติเปรี้ยว ก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า ผลไม้อย่างอื่นที่มีรสชาติเปรี้ยวจะมีความแตกต่างเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คุณครูจะบีบน้ำมะนาวลงไป ในขวด ในแก้วใบที่1นะคะ เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมเอ่ย น้ำเป็นสีอะไรแล้วคะลูก ว้าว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 กลายเป็นสีม่วงๆออกแดงๆแล้วนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ว้าว เป็นไงคะ มาดูเปรียบเทียบกันนะคะ สองแก้วนี้นะคะ ที่มาตอนแรกเหมือนกันเลย ตอนนี้กลายเป็นสีม่วงๆออกแดงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าที่มันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าน้ำมะนาวที่คุณครูใช้เนี่ยมีกรดนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆลองใช้ ผลไม้ชนิดอื่นที่มีรสชาติเปรี้ยว หรืออาจจะเป็นน้ำส้มสายชูที่มีรสชาติเปรี้ยว ถ้ามันเปรี้ยวกว่าน้ำมะนาวของครูมันจะกลายเป็นสีแดงเลยนะคะ แต่มะนาวของครูเนี่ยยังไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่นะคะ มันเลยกลายเป็นสีแดงอมชมพูอมม่วงๆแบบนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วมาดูกันว่าผลไม้ที่เด็กๆใช้หรือสิ่งที่เด็กๆได้ลองนำมาทดลอง อาจจะเป็นน้ำที่มีรสชาติเปรี้ยว ว่ามันมีกรดหรือเปล่านะคะ และอย่าลืมส่งคลิปนะคะและภาพถ่ายมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย